หลักฐานยืนยันเนี่ยในใบจำหน่ายวัดไม่ได้ระบุว่าสร้างกี่องค์
ครับ
แต่วันนี้ที่มีออกมาในวงการเนี่ยอยู่หลักสิบ
ผ่านตามาพี่หนึ่งผ่านตามาประมาณ
ไม่ถึง10ใบ
ไม่ถึง10ใบ
ใช่
สวยกิ๊บๆเลยเนี่ยองค์เนี้ย
ก็ต้องมีแตะล้านครับ
ที่สุดแห่งพลังศรัทธานำมาซึ่งความหลงไหล ผมจึงมอบชีวิตจิตใจเพื่อเดินทางตามหาคำว่าอริยสงฆ์ผู้ทรงอภิญญา และแน่นอนหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทอง story ในวันนี้ ผมจะขอนำทุกท่านมาพบกับหนึ่งในลูกศิษย์ตัวจริง เสียงจริง ของหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทอง ที่รักและศรัทธาหลวงปู่สุขหมดหัวใจเช่นกัน และวันนี้ชายที่ชื่อเหน่งบุรีรัมย์ก็จะมาเปิดรังให้เราได้ชมวัตถุมงคลอันเลื่องชื่อของหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทอง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาละครับหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทอง story นะฮะ EP นี้ยังอยู่กับ พี่เหน่งบุรีรัมย์เหมือนเดิมนะครับวันนี้ ขยับขึ้นมาเป็นรูปหล่อโบราณที่ว่ากันว่าเป็นเบญจภาคีรูปหล่อโบราณของเมืองไทย โชว์เลยองค์แรกที่อยากจะนำเสนออยากให้ผู้ชมได้ดูองค์ไหนครับ
ถ้าพูดถึงว่าเบญจรูปหล่อ
ครับ
ของเมืองไทยก็คือ 1ใน5องค์เนี่ย
อ่าฮะ ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือมีพระของหลวงปู่สุขรูปหล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองอยู่ด้วยรูปหล่อโบราณเนื้อสำริดครับ
รูปหล่อโบราณ
สร้างเมื่อปี 2512
มีที่มาที่ไปอะไรยังไงฮะ
สมัยก่อนก็ทางวัดเวลาจะหารายได้ก็จะสร้างวัตถุมงคลเนื้อสำริดเนี่ยเมื่อช่วงประมาณปี2512เนี่ยออกทำบุญในราคา100
ครับ
บาท ถ้าเป็นเนื้อเงิน200 บาท เปียกทอง1,000 บาท
ไม่ใช่แบบชาวบ้านทั่วไปจะมาเช่ากันได้ง่ายๆนะ
วั ดของท่านนี่เป็นวัดที่อยู่ ในชนบทห่างไกล
ครับ
แต่ทุกคนก็ดันด้นมาหา
นั่นน่ะสิ
เพื่ออยากจะได้ครอบครองวัตถุมงคลของท่านซึ่งเป็นสุดยอดของท่านก็คือพระรูปหล่อโบราณ
จำนวนการสร้างที
ไม่เยอะครับ
่
หลักฐานยืนยันเนี่ยในใบจำหน่ายวัดไม่ได้ระบุว่าสร้างกี่องค์
ครับ
แต่วันนี้ที่มีออกมาในวงการเนี่ยอยู่หลักสิบ ประมาณ20องค์30องค์อยู่ประมาณนี้
ครับ
ครับหายากมากครับหายากจริง
คนลุกนี่หนึ่งในเบญจภาคีรูปหล่อโบราณของเมืองไทย
ๆครับ
ราคาณตอนนี้ถ้าสวยๆเลยกริปเลยเนี่ยสวยๆกริปเลยเนี่ยองค์เนี้ย
ก็ต้องมีแตะล้านครับ
ล้าน
แตะล้านใกล้เคียง ขึ้นอยู่กับความสวยสมบูรณ์ขององค์พระ
ยังเปียกทองหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้โหเปียกทองยิ่งหนักเลย
หนักเลย
ใช่ครับใช่
งั้นแสดงว่าเปียกทองก็ต้องเกินล้านแล้ว
ใช่ใช่
โอ้โห
ใช่ครับ ที่ก้นจะเจาะอุดเคยได้รูปหล่อสำริด
ครับ
องค์ที่ก้น ชำรุดข้างในที่เขาอุดไปก็จะมีเส้นเกศามีชานหมาก แล้วก็ผงพุทธคุณ
ครับอันนี้ไปด้านข้างนะผมให้ดูด้านข้างนะครับคิดว่าอะไรถึงทำให้รูปหล่อโบราณของหลวงปู่สุขเนี่ยไปติดหนึ่งในเบญจภาคีรูปหล่อโบราณของเมืองไทยทั้งๆที่จริงๆก็มีพระเกจิดังๆที่ทำรูปหล่อโบราณก็เยอะ
อันนี้ผมสันนิษฐาน
ครับ
หนึ่งก็ต้องมาจาก ปฏิปทาของครูบาอาจารย์ท่านก่อน
ครับ
ว่าท่านเป็นพระแท้เป็นพระที่บริสุทธิ์จริงๆ
ครับ อ่าฮะ
สอง ถ้าพูดถึงพระเครื่องเครื่องรางของขลังไม่พูดถึงเรื่องประสบการณ์ก็คง ไม่ได้ครับ
อ่าครับ
พระหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองจะเป็นพระที่มีประสบการณ์สูงเพราะว่า
อืม
ท่านเนี่ยอยู่ชายแดน
ครับ
วัตถุมงคลที่แจกไปก็ประชาชนข้าราชการทหารตำรวจก็อยู่ชายแดนที่ไปใช้ไปบูชานะครับ
ครับ ครับครับ
ก็อาจจะมีประสบการณ์เป็นที่กล่าวขานถึงแล้วกันครับใช้คำนี้ดีกว่า
อืม อืม
แล้วก็ผู้ใหญ่ในวงการพระเครื่องเขาก็ถึง บัญญัติเอาเข้าไปว่าเป็น1 ใน 5รูปหล่อที่สุดยอดของเมืองไทย ครับ
ต่อไปครับเป็นองค์ไหนครับ
อันนี้จะเป็นชุดเดียวกันคือรูปหล่อตะกั่ว
ครับ
หล่อโบราณเนื้อตะกั่วปี13
อ่าฮะเอาองค์นี้ก่อนเลยแล้วกันพี่เหน่งจับแล้ว
อันนี้พิเศษหน่อย
อ่า
เทวระเดียวกันแต่ว่าเป็นเนื้อทองผสม
ครับ
เขาเรียกว่าพิมพ์ฐานสูง
อือฮึ
แต่ถ้า คนรุ่นเก่าเขาจะเรียกเท้าแสนปมคือการหล่อมาแล้วเป็นเม็ดเป็นผดเป็นอะไรเงี้ยเยอะ
อ๋อคุณผู้ชมถ้าดูอินเสิร์ตใกล้ๆจะเห็นก็จะมีเป็นปุ่มเป็นเม็ดเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
จากธรรมชาติของการหล่อพระรุ่นนี้ครับ
ใช่ก็จะเรียกตามลักษณะ
ใช่ใช่
ก็เรียกให้เข้าใจง่ายในการเล่นหาก็เป็นเท้าแสนปม
ครับ ครับ
หลวงปู่สุขเนี่ยอีกฉายาหนึ่งก็คือบางคลานอีสานใช่ไหม
ใช่ครับที่เซียนพระเขาส่วนกลางเขาเรียกกัน
ครับสวยงามจริงๆคุณผู้ชมเป็นบุญที่ได้เห็น
หายากมากครับหายากมากเหมือนกัน
องค์นี้เนี่ยสวยงาม มากๆล่ำสันแล้วก็สวยพี่เหน่งรักมากครับองค์นี้ ที่มาที่ไปความเป็นมาเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนั้นก็ราคาเช่าก็เป็นประวัติศาสตร์แหละแพงที่สุดตอนนั้นแหละ
เมื่อกี่ปีที่แล้ว
เมื่อ10ประมาณ10กว่าปีครับ
10 กว่าปีตอนนั้นเช่ามา
10 หน่อยๆ10หน่อยๆครับ
เท่าไหร่
150,000
150,000 บาทเมื่อ10 กว่าปี
ครับ
แล้วคุณผู้ชมผมบอกเลยองค์นี้สวยจริงๆเป็นเนื้อตะกั่วที่
ครับ สมบูรณ์มาก
สมบูรณ์มากๆล่ำใหญ่คือถ้าใช้คำว่าองค์ดาราก็ได้
ลำใหญ่สมบูรณ์ ใช่ครับใช่
นี่คือองค์ดาราจริงๆด้วย
มีอยู่ในใบจำหน่ายของวัดด้วยครับสำหรับภาพถ่ายองค์นี้
เห็นไหม
ครับไปไฮไลท์อีกองค์หนึ่งก็คือพระเนื้อผงรุ่นแรก ปลุกเสกเมื่อ เสาร์5ปี2512เขาเรียกว่าเนื้อว่านสบู่เลือด วันนี้ถือว่าเป็นองค์ที่สวยติดอันดับ ที่มีออกมาให้เห็นแล้วกันครับวันนี้
สวย สมบูรณ์ มีรูปอีกครับมีรูปให้ดูชัดๆคุณผู้ชมดูฮะ เปรียบเทียบกันไปครับนี่คือองค์นี้นะฮะที่อยู่ในรูปนี่คือพระผงรุ่นแรกหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทองปี 2512 นะครับราคาประมาณเท่าไหร่เล่นหา
12ครับ ใช่ครับ ผมว่าวันนี้ขาย 200,000 มีคนเอา
200,000 แต่สวยจริงๆคุณผู้ชมพี่เน่งเสริมนิดนึงเห็นพี่เน่งบอกว่าหลวงปู่สุขท่านโดดเด่นในเรื่องเนื้อว่านในเรื่องพระผงเพราะอะไรยังไง
คือตามประวัติเนี่ยที่ผมเคยไปคุยกับลูกศิษย์ลูกหาที่เคยหมายถึงว่าเคยถือย่ามตามเนี่ยครับ
ครับ
ท่านจะเป็นพระที่ ศึกษาเกี่ยวกับว่าน
ครับ
ทุกชนิดว่านทุกประเภทว่านที่เด่นทางมหาเสน่ห์ทางเมตตา
ครับ
ทางแคล้วคลาดทางคงกระพันอะไรต่างๆท่านจะเก็บมารวบรวมหมด
ครับ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเวลาพระท่านที่เวลาท่านเอาไปสร้างเนี่ย มวลสารพวกนี้จะถูกใส่เข้าไปด้วย
มีอีกหนึ่งเนื้อ แล้วก็เป็นองค์ที่พี่เหน่งรักมากๆด้วยอ่ะให้เจ้าของโชว์หน่อยฮะ
จริงๆ จริงๆพระที่ผมแขวนผมก็ไม่ได้แขวนองค์แพงๆอะไรมากนะครับ
ครับครับ
ผมก็แขวนเนื้อผงรุ่นแรกเนี่ยครับแต่เป็นอันนี้เป็นเนื้อเทาอมเขียว เนื้อเทาอมเขียวก็คือผงผสมว่านธรรมดาอันนี้จะเป็นสบู่เลือดจะต่างหาก
ครับ
องค์นี้ ที่แขวน เป็นองค์แรกที่ได้มาจาก อาจารย์โต้งบุรีรัมย์
ครับ
เมื่อปี3กว่านะครับ
ครับ
ตอนนั้นแกแบ่งให้ราคา900 บาทถือว่าเป็นพระเนื้อผงองค์แรกที่เข้ามาศึกษา
เมื่อ องค์ละ900เมื่อกี่ปีที่แล้วนะ
สักประมาณปี38 39ครับ
พี่เหน่งพระที่เป็นเนื้อผงวัดโพกับวัดป่ามันแตกต่างกันยังไง
พิมพ์ทรง พิมพ์พระต่างกัน
ครับ
ความคมชัดลึกของวัดโพจะมากกว่าเอาอันนี้เราพูดแบบการวิเคราะห์
ครับ ครับผม
จริงๆถ้ามีภาพเปรียบเทียบชี้ให้ดูจะเห็นชัด
ครับ
วัดป่าก็พิมพ์เขาจะตื้นกว่า
ครับ
2เนื้อหา ของวัดโพก็จะเป็นผงผสมว่านละเอียด
ครับ
ของ วัดป่าเขาก็จะเป็นลักษณะเนื้อแก่ผง
ครับ
ชิ้นว่านหยาบๆกระจายอยู่บ้าง
อืม
แล้วก็จะแห้งๆต่างกันแยกง่ายครับไม่มีอะไร
อืม อืม องค์ต่อไปครับ
อันนี้เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี13จำนวนสร้าง ตามที่หนังสือเขาระบุไว้ก็ประมาณ1,000 เหรียญเท่าที่เห็นมาตอนนี้มีเนื้อเดียวก็คือทองแดงรมดำ
คือโดยปกติเนี่ยเวลาเหรียญเลื่อนนะครับที่ผมเจอ
ครับ
จมูกจะค่อนข้างโดน
จะโดนใช่
เกือบทุกเหรียญ
ใช่ใช่โดนมากโดนน้อยแล้วแต่
แล้วจะค่อนข้างใช่แต่เหรียญเนี้ย
ครับ
โดนน้อย
คำว่าโดนอธิบายให้ท่านผู้ฟังฟังคือส่วนใหญ่จะโดนถูมา
ครับ ครับ
โดนเยอะหรือโดนน้อยแล้วแต่
ครับ
แต่ถ้าโดนน้อยๆก็โอ้โหหายาก
โหอันนี้โดนน้อย อันนี้ยังแบบ
ดำปีเลย
ดำเลยใช่ดำปีเลยโอ้ยตายแล้ว
<laughs> ครับ
ก็พอมีอยู่ครับเหรียญหนึ่ง สวยงาม
แม่ ของตั้มก็สวยไม่ธรรมดาครับ
<laughs> เหรียญเลื่อนมีความเป็นมายังไงแล้ว
เหรียญเลื่อนตามประวัติก็สร้างตอน
ก็การจัด
วาระที่หลวงปู่ได้เลื่อนสมณศักดิ์นั่นแหละครับ
ครับ
แต่เหรียญนี้จะเด่นทางโชคลาภ
อืม
เพื่อนๆหมายถึงว่าเพื่อนๆที่เขาเคยแขวนเรื่องหน้าที่การงานเรื่องอะไรเนี่ยครับ
ครับ ครับ
เขาเคยกล่าวไว้เคยเอ่ยปากขอได้
ครับ
ประมาณนั้น
แล้วก็หลักๆจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานอย่างเช่นข้าราชการอะไรอย่างนี้เนาะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเคต่อไปพิเศษไม่แพ้กันหายากไม่แพ้กัน
ครับผม อันนี้ก็เป็นรูปถ่าย เลื่อนสมณศักดิ์ปี13เหมือนกัน
ครับ
เพียงแต่ว่า เขาตัดเฉพาะส่วนหน้ามาถึงอกของหลวงพ่อนะครับหลวงปู่นะครับ
ครับ ครับ
แต่ด้านหลังพิเศษก็คือจานอุอะ
อุอะ
เป็นยันเอกลักษณ์หลวงปู่ที่ชอบลง ในแผ่นจานหรือตะกรุดขนาดเล็ก
ครับ
จะเห็น
ครับ
ตะกรุดทองคำจะมีถ้าจะมีก็จะมีมะอะอุหรืออุอะ นะอะ
ครับ
ที่เห็น
แต่อุอะนี่เป็นประจำตัวหลวงปู่เลย
นี่เลยถ้ารูปรุ่นนี้ท่านจะลงอุอะเลยรูปรุ่นนี้ ประวัติการสร้างอันนี้คร่าวๆที่ผมรู้มาเป็นการทำส่วนตัวของตระกูลที่เป็นโยมอุปถากของหลวงปู่
ครับ ครับ
ก็เลยมีพบเห็นน้อยมากครับ
ก็ไม่ได้หาง่ายๆนะครับรุ่นนี้นี่ พี่เหน่งคิดว่าผ่านตามาพี่เหน่งผ่านตามาประมาณ
ไม่ถึง10 ใบ
ไม่ถึง10 ใบ
ใช่
มาองค์นี้อย่างที่บอกเก็บของสวยได้เปรียบได้เปรียบจริงๆเพราะสวย มากๆหายากมากๆแล้วก็ราคาแรงมากๆ
ครับ อันนี้เป็นเหรียญกลาก2หลังยัน5เนื้อเงินเหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นพระที่ผ่านพิธีใหญ่มาด้วย
ครับ
เพราะในหนังสือของหนังสือลานโพก็กล่าวไว้ว่าเหรียญยัน3กับเหรียญยัน5บางส่วนได้นำออกจากวัดโพไซทองไปเข้าพิธีที่ชิโนรสด้วยเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นสายกรุงเทพก็จะมีโอกาสได้ครอบครองด้วย แต่เนื้อพิเศษก็คือเนื้อเงินว่ากันไว้ว่าสร้างไม่เกิน99เหรียญ
โอ้โห
ครับ
คุณผู้ชมสมบูรณ์มากครับสวยมากฮะ บอกเลยสวยจริงๆครับคมกิ๊บครับผมเป็นคนชอบพระเหรียญ
ครับ
ชอบมากๆคือก็ชอบหลายๆอย่างแต่ว่าเป็นคนที่หลงเสน่ห์พระเหรียญครับแล้วก็เหรียญเนี้ย
ครับ
ทำเอาผมหลงเสน่ห์อีกแล้วครับสวยแล้วก็สภาพสมบูรณ์
ครับ
มากๆเก็บมากี่ปีแล้วเหรียญนี้
แทบจะไม่โดนสัมผัสเลย เหรียญนี้ไม่นานมาก 3-4 ปี
แต่ก็รอคอยมานานเหมือนกันกว่าจะได้นะ
ก็หายากครับหายาก
ถือว่าเต็มอิ่มครับวันนี้ตั้งแต่องค์แรกมาจนถึงองค์สุดท้ายเนี่ย
ครับ
บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแม้แต่องค์เดียวก่อนที่จะจากกันไปพี่เน่ง อยากจะฝากอะไรถึงลูกศิษย์หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองทุกๆคนที่รับชมอยู่
ครับ ถ้าเราจะได้พระสักองค์ก็ต้องควรจะได้พระแท้ แต่การที่จะเรียนรู้ว่าพระแท้หรือไม่แท้ไงเราก็ต้องศึกษา
ครับ
ถ้าเราศึกษาแล้วเราจะไม่พลาด
เอาละครับวันนี้เวลาของรายการหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทอง Story นะฮะก็ได้หมดเวลาลงแล้วสนุกมากๆพี่เน่งวันนี้ขอบคุณจริงๆที่เอาของดีๆมาให้เราได้เห็น
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็ความรู้ดีๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามรายการหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทอง
ยินดีครับ
Story นะฮะก็ฝากติดตามได้ทางช่อง Facebook Fanpage ช่องคุณพระคุณเจ้านะครับ YouTube Channel คุณพระคุณเจ้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการติดตามคลิปในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกการกระทำทุกคำพูดและทุกๆอย่างที่พี่เหน่งแสดงออกมาทำให้ผมรู้สึกได้ว่าศรัทธาเหนือกว่าราคามากมาย และนี่คือความสุดยอดของชายที่ชื่อเหน่งบุรีรัมย์แต่สำหรับ EP ต่อไปรับรองว่าอึ้งทึ่งว้าวไม่แพ้กันกับสุดยอดเครื่องรางหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองในรังเหน่งบุรีรัมย์แล้วพบกัน EP ต่อไปครับผม